เตียงก็มี เตียงก็มี รางวัลหนักๆก็เตียง แล้วก็มีของขลังอันจักรยานก็มีนะจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยครับ
ข้างนอกก็จะมีมาชมคลิป
ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเฮาใจเย็น
เขียง
ๆนะครับทางสอยดาวเพิ่น
จะมีเขียง
เริ่มขาย
นี่เขียง
เริ่มขายแล้ว
รางวัลใหญ่รางวัลหนักนี่คือเขียง รางวัลหนักคือรางวัลหนัก ของหลายรางวัลใหญ่รางวัลหนักก็มี ของหลายเขาเจ้าสิสอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีสอยหอดวันที่มื้ออื่นอีก อันนี้เสียผ้าเสียผ้าก็หลาย คนก็หลายคนก็เยอะ ของรางวัลก็หลายมีแต่ของรางวัลใหญ่ๆหนักๆเลยอันจักรยานก็มีนะจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยครับ
ข้างนอกก็จะมีมาชมคลิป เตียงก็มี เตียงก็มี รางวัลหนักๆก็เตียง แล้วก็มีของขลัง คนก็หลาย ของสอยดาวก็หลาย
มาจกไข่นะครับ
ค่ะขอบคุณที่มา ของขลังก็มีซุ้มนะจ้า ก็เลยมาของขลังกับมาซอยเอาพี่ซุ้มไก่ หลายคักหลายเนี่ยหุ่นเตียง ของรางวัลมีแต่รางวัลใหญ่ๆนะจ้าของรางวัลหลาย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 อย่างหลายแนว มีแต่รางวัลใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆรางวัลหนักๆได้ทำการเปิดแล้วนะจ้าสอยดาว งานบุญพระเวทบ้านโนนตอง เริ่มแต่วันที่15มื้ออื่นก็มีอีก ของหลายรางวัลใหญ่รางวัลหนักก็มี คน
ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเฮาใจเย็นๆ
ของหลายรางวัลใหญ่รางวัลหนักก็มี คนก็หลายของหลายคัก ของหลายคักของหลายแห้ง นะ ของหลายอย่าง ของหลายเขาเจ้าสิสอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีสอยหอดวันที่มื้ออื่นอีก อันนี้เสียผ้าเสียผ้า ของขลังก็มีซุ้มนะจ้า ก็เลยมาของขลังกับมาซอยเอาพี่ซุ้มไก่ หลายคักหลายเนี่ยหุ่นเตียง ของหลายรางวัลใหญ่รางวัลหนักก็มี คนคือเขียง เอามาก็คือตัง แล้วก็ไม้กวาดมีหอดบักจก ด้ามบักจกก็มีคนจกก็มีด้ามบักจกก็มี ได้ทำการเปิดแล้วเด้อจ้าสอยดาว งานบุญพระเวทบ้านโนนตอง เริ่มแต่วันที่15มื้ออื่นก็มีอีก เอามาก็คือตัง แล้วก็ไม้กวาดมีหอดบักจก ด้ามบักจกก็มีคนจกก็มีด้ามบักจกก็มี คน มาก็มา จักรยานของหลายเขาเจ้าสิสอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีสอยหอดวันที่มื้ออื่นอีก อันนี้เสียผ้ามาชมคลิป คน มาก็มา จักรยานก็มีในจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยนะ
ข้างนอกก็จะมีมาชมคลิป หลายของหลายค่ะ ของหลายค่ะของหลายแห่ง
รางวัลใหญ่กับ
ของหลายอย่าง อันจักรยานก็มีในจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยนะ
ข้างนอกก็จะมี
ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเฮาใจเย็นๆ
อันจักรยานก็มีในจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยนะ
ข้างนอกก็จะมี เอามาก็คือตัง แล้วก็ไม้กวาดมีหอดบักจก ด้ามบักจกก็มีคนจกก็มีด้ามบักจกก็มี เอามาก็คือตัง แล้วก็ไม้กวาดมีหอดบักจก ด้ามบักจกก็มีคนจกก็มีด้ามบักจกก็มี นี่ ก็จะได้เปิดไปจนว่าสวยเปิดอัน เปิดสอยดาว นั่งล่ำค่าล่ำอยู่ คน มาก็มา จักรยานได้ทำการเปิดแล้วเด้อจ้าสอยดาว งานบุญพระเวทบ้านโนนตอง เริ่มแต่วันที่15มื้ออื่นก็มีอีก ของหลายเขาเจ้าสิสอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีสอยหอดวันที่มื้ออื่นอีก อันนี้เสียผ้า ของหลายเขาเจ้าสิสอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีสอยหอดวันที่มื้ออื่นอีก อันนี้เสียผ้า คนก็หลาย
จะ
ของสอยดาวก็หลาย
มาจกไข่นะครับจก
ขอบคุณที่มา คน ผ้าขาวม้า จักรยาน
ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเฮาใจเย็นๆ
นี่ ก็จะได้เปิดก็จะว่าสวยเปิดอัน เปิดสอยดาว นั่งล่ำค่าล่ำอยู่หลายของหลายค่ะ ของหลายค่ะของหลายแห้ง ของหลายอย่าง นี่ ก็จะได้เปิดก็จะว่าสวยเปิดอัน เปิดสอยดาว นั่งล่ำค่าล่ำอยู่ ของขลังก็มีซุ้มนะจ้า ก็เลยมาของขลังกับมาซอยเอาพี่ซุ้มไก่ หลายคักหลายเนี่ยหุ่นเตียง ของหลายเขาเจ้าสิซอยสองมือ ถ้ามันเบิดมือนี่ก็ให้เบิดแต่ว่า สิมีซอยหอดวันที่มืออื่นอีก อันนี้เสียผ้าเสียผ้า ได้ทำการเปิดแล้วนะจ้าสอยดาว งานบุญผะเหวดบ้านโนนตอง เริ่มแต่วันที่ 15 มื้ออื่นก็มีอีก เด้อ ใครสิมาสอยดาวก็มาเด้อ หลายคักหลายแน่ หลายของหลายคัก ของหลายคักของหลายแห้ง ของหลายอย่าง
ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเฮาใจเย็นๆ
นี่ ก็จะได้เปิดก็จะว่าสวยเปิดอัน เปิดสอยดาว นั่งล่ำค่าล่ำอยู่อันจักรยานก็มีนะจักรยาน เครื่องสอยดาวนี่หลายขนาดเลย ข้างนอกก็มี
เอาพี่น้องบ้านเฮาเลยครับ
ข้างนอกก็จะมีค่าชมคลิป คนก็หลาย ของสอยดาวก็หลาย
มาจกไข่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่มา รางวัล หลายคักหลายแน่
เชิญเลย
เตียงก็มี มีเตียงอะไร ได้ทำการเปิดแล้วนะจ้า สอยดาว งานบุญผะเหวดบ้านโนนตอง เริ่มแต่วันที่ 15 มื้ออื่นก็มีอีก มีฮอดเตียง เตียงก็มีเด้อ เตียง เตียงก็มี เตียงก็มี รางวัลหนักๆ ก็เตียง แล้วก็มีของขลัง หลายของหลายค่ะ ของหลายค่ะ ของหลายแห้ง ของหลายอย่าง เด้อ สิมาสอยดาวก็มาเด้อหลายคักหลายแน่ อันตู้เย็นมือถือก็มี นึกว่ามันเขาเจ้าสิซอยมือเขาเจ้าเริ่มซอยแต่มือนี้เลย คนฟัง เตียงก็มี เตียงก็มีรางวัลหนักๆก็เตียง แล้วก็มีของขลัง เตียงก็มีหลายอยู่